เอ้า สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าว ภูไทครับกับช่องบ่าว ภูไทครับ วันนี้พามาเบิ่งรถเสียสดครับ ลองเบิ่งเทอร์โบครับ เพิ่งซื้อมาติด และเสียหมอนพอดีมาครับพาเสียหมอนมา เสียสดไปหาอัน แนวอัน ไอ้นี่อยู่ครับ ขมอนกัน ขมอน รอบมันไม่ได้มันมีมันมีมีอันนี้นะ
โอ้ โอ้แล้วครับโยม ไอ้ไอ้เรียกข้างหน้ากับไปไม่ได้นะต้องเรียบนะ
มันต้องเย็บละปล่อยเย็บละปล่อย
เออ นี่นี่นี่ไปเลย
รอบมันจะอยู่คุณไหนรอบพันพันห้าพันหกคุณไหน โบสีฮ้อนมีขากปนเรือครับเพราะว่าเป็นโบน้อยเดี๋ยวถ้าโบตัวนี้พังแล้วก็จะเอาโบใหญ่มาเซอร์ครับ ลองเบิ่งก่อน ตอนนี้ดินมันยังเป๊ะแห้งครับ ยัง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 ศึกษาอยู่ครับตั้ง ตั้งอย่างมีทันคงที่อยู่ เพราะหาก็ สร้างมาแล้วก็ติดเองเนาะครับเนาะแล้วก็ตั้ง ศึกษาเบิ่ง ว่าแนวเรือแนวเรือ ก็ยังมีทันได้ไอ้นี่ครับ เยียบอีห้วย ว่าแดดครับน่าจะได้คลิปหนึ่งแหละครับหลังจากสีเสา <laughs> ตอนนี้แดดแห้งอีหลี เดี๋ยวเดี๋ยวลงแต่เดี๋ยวต้องสัมผัสครับ ส่วนผม แต่ผมขึ้นหลองเบิ่งแล้วอ่า ต่างครับมันมัน มันไม่ได้เพิ่มมาวัดเนาะครับเนาะแต่ว่า มันมันเป็นความรู้สึกแบบว่าเออ มันซีมอนก็ลดมันซี เป็นนาตีนะครับเฮาเฮาเฮากดเฮากดคันเร่งไปแล้วมันซีมอนก็เก้านะครับ รู้สึกว่ามันมอน รู้สึกว่ารถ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 มันสิเบาครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ แต่ความรู้สึกของผมเนาะครับเนาะ เพราะเฮาก็มีเพิ่มมาวัด ว่าเออ แฮงรถมันต้องเพิ่มขึ้นส่ำนั้นส่ำนั้นส่ำนั้น อาศัยความรู้สึก เอาครับอยู่คู่มือนี่นะครับ ว่าเออ มันแฮง ตัวเหลือนะครับเนาะ ว่ามันแฮงบ่ก็ก็ใช้รู้สึกเอาคือว่าแล้ว โอ้ท่อสิได้ปรับมืออยู่ครับมัน มันมัน สิได้กดท่อลงที่ท่อมันดังก็นิ่งจักหน่อยครับ เพิ่งติดได้สองมื้อครับแล้วก็มาไถเมื่อวานนี้ แล้วก็มื้อเช้านี้ก็ไปยกล่องครับ แล้วก็มาไถลำตัวนี้ ลองเบิ่งรถนำพร้อมแต่ว่าฝนเพิ่งตกเช้าเมื่อวานนี้ครับ อาจสิเปะแหน่ ผมก็ได้ขึ้นลองเบิ่งอยู่ครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันต่างอยู่ แล้วก็ก็ แล้วแต่คนมักคือว่าแหละครับ หั้งมันก็แพงแหน่ มันเป็นโบน้อยพร้อมครับ อัน เพิ่นเหยียบรถมีแรงครับเสี่ยหมอนเพิ่น ถ้าถ้าถ้าเหยียบแรงนี่มันสิฮ้อนวิวอยู่ครับ เวลาถอน เดี๋ยวให้เพิ่นลองให้เบิ่งครับ เดี๋ยว มันสิได้ยินเบาๆครับเพราะว่าโบมันโบน้อยพร้อม ถ้ารอบไม่ได้ก็คือคือมีมียอมฮ้อนครับ รอบสิอยู่ประมาณ พันห้า พันห้า พันหก พันเจ็ด พันเจ็ดนี่ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแห้งแล้วครับ ถ้าถ้าพันสี่ พันสี่เนี่ย พันสามพันสี่เนี่ย รอบสิวิววิวหน่อยเดียวหนึ่งครับสาสังเกตตาผมสังเกตเบิ่ง กดแหน่เบิ่งรอบแหน่กะ เบาหลาย กดแน่คันเร่งนะกดแน่ กดแน่คันเร่งนั่น กดให้มันได้รอบมันแน่กะ เยียคนเหลือมีฮอดพันห้าซ้ำ
มันทางคอเนี่ยนะ
มันเหรอ
ทางคอเนี่ยนะ
มันยังเป๊ะโพดเนาะ แม่นบ่ โอ้ย ว่ามันเป๊ะโพดว่า เดี๋ยวสิตั้งมือครับ ก็ เพิ่งเอามาติดแล้วก็เพิ่งสิศึกษา ว่าเอ่อ ประมาณเลือเนาะครับเนาะอย่างมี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 เก่งพวกนี้เนาะครับเนาะ ก็เลยเอามาลองเบิ่งแล้วก็สิศึกษาไปนำ ถ้าโปรตัวนี้ตายก็สิเอาโปรใหญ่แล้วครับมา
ตัวนี้ย่อว่า ว่า
เช้าแล้วบ่นี่ มันก่อนกำลังได้เจ็ดนาทีนึง เจ็ดแปด เอาสิบนาที สิสดมาแล้วครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง เสียหมอนนั่งเฝ้าอัน โบก้อนหนึ่งนะครับ มันมีเฮียน ลิขสิทธิ์ได้แต่เอ็มร้อยนะ เอ็มร้อยก็มีเฮียนเนาะแป๊บเดียวนึง ดังมีเยอะแห่งครับ หรือหรือเป็นนำเพื่อนก็เพื่อนมาอันนี้ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผู้หูก็ดี เดี๋ยวจิ โทรไปถามเจ้า ที่สั่งมานำอยู่ครับ ความเลิกกะสิคือเก่าแล้วครับ นี่นะครับ ดินมันอ่อนอยู่แล้ว โอ้ฮ้อนแดดครับ มีที่เสื้อหมก ได้สิตั้งมืออยู่ครับจะได้ตั้งเลยเครื่องยังฮ้อนอยู่ เพราะว่า มันเป็นโบก้อนหน่อยพอครับ ผมว่า มันก็เลยมีค่อยเยอะฮ้อน เรื่องเราเบิ่งก็ฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทนี่ครับเลื่อนติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผม ได้เงินสิจัดอยู่ครับ แต่จะเอาโบก้อนใหญ่มาช่วยเอาครับ ก็สิประมาณนี้นะครับไทยก็ เพิ่นไถไปแล้วรอบหนึ่งผมก็ได้มาถ่ายอยู่ รอบนี้ก็ไถแล้วแล้วก็ทิ่มดินไว้เลยครับถ้าฝนมีตกก็คือพานหกมาตีครับ ถึงถึงมีตีก็ได้ครับเพราะว่ามันดินมันแตดินพูแล้ว แต่ว่าสิตีตี ตีเออมันแตะไปอีกครับพานหกมาตีแล่นเกเร็วเลยครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตอนแล่นเกเร็วครับ ที่เขาเมียนมา ให้มันแปลนแบบนี้พาแล่นเกเร็วผมสิได้ผมผู้ท้ายนะครับสิได้แล่นตามก้นรถ ผมเบิ่งแล้ว แล่นเกเกหนึ่ง คานมันต่ำพร้อมครับคานรุ่นนี้ วิจุ ยางก็หมดพอยางรถก็เบาพอรถ ซั้นผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับเนาะเพื่อเลยเข้ามาเบิ่งกับฝากติดตามช่องบ่าว ภูไทนี่ครับเพื่อเลยติดตามกันแล้วก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ซั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ